สวัสดีนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับ ผมก็ จะมาพูดถึงการเล่นกล้ามของผมเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็คือ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกการเล่นกล้ามว่า ผมเล่นอะไรไปมั่งนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ ระยะเวลา1 ปีแล้วนะครับ ที่ผมเล่นกล้ามมา ก็ค่อนข้างที่จะเจริญอาหารมากนะครับ แต่ ก่อนผมจะเล่นกล้ามเนี่ย ผมจะเล่นกล้ามอะไรเงี้ย ผมก็กินเก่งมาตั้งนานแล้วนะ แต่ผมเป็นคนตัวผอมมากเลยนะครับ ตัวผอมเพราะว่า เป็นคนตัวเล็กนะครับ ตัวผอมนะครับ แต่กินได้เยอะเผาผลาญดีนะ เป็นระบบเผาผลาญที่ดีมาก กินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเช้ามาปุ๊บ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 นะครับ ก็ ที่เล่นนะครับ <coughs> เอาอันดับแรกนะ ผมชอบเล่นอะไรนะครับ ผมชอบเล่นอะไรเป็นอันดับแรก นะครับ ที่ผมอยากได้นะครับ ผมอยากได้พวกแขนเนี่ยครับเนี่ย นะครับ แขน เนี่ย ผมไล่ตั้งแต่แขนมานะ แขนเนี่ย ตอนนี้ไหม้นะครับ ไหม้หน่อย เพราะผมกลับเมืองกาญแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ทากันแดดนะครับ แต่ผมทาหน้านะครับ แต่แขนผมไม่ได้ดูแล ก็เดี๋ยวก็กลับมาขาวเหมือนเดิมครับ <coughs> เห็นไหม ดูจากสีนะครับ นี่คือกล้องนะครับ ที่มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ หน้าแขนผมนะครับ จะเล่นเป็นการเปิดยืดก่อน เปิดยืด อย่างที่เราทำเนี่ยครับ เอาไอ เนี่ยตรงมือนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วเราก็ติดผนังนะครับ นี่คือการยืดตรงหน้าแขน ไบเซปนะครับ แล้วก็ผมจะเล่นนะครับ เปิดด้วย 5 กิโล 5 กิโลนะครับ ผมเล่นประมาณไม่นับทีนะครับ แล้วก็ดันไปต่อ อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นการยืดเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้นับ เล่น10นะผม10ผมแล้วผมก็เล่น10ประมาณ ไม่ได้นับนะครับ อันนี้เริ่มจะเล่นละ แล้วก็จะมาที่ 12.5 นะครับ ต่อข้างนะ 12.5 แล้วก็ 10 นะครับ 5 คือยืดก่อน เหมือนเป็นการยืดการวอร์มก่อน เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อก่อนว่าเราจะเล่นมันแล้วนะครับ มาที่ 15 นะครับ 15 นี่ก็ค่อนข้างที่จะตึงแล้วนะครับ เพราะผมเล่นต่อข้างเนี่ยคือ 15 เนี่ยตึงเลย นะครับ แล้วก็ <coughs> เล่นเสร็จผมก็จะไป 17.5 นะครับ 17.5 นะครับ 17 กิโลจุด5ต่อข้างนะครับ เพราะช่วงนี้ผมจะไม่เล่น 20 โล ปกติผมเล่น 20 โลครับ งัด 20 โลขึ้นมา คือผมเป็นคนที่ ตอนนี้ตัวเริ่มใหญ่นะครับ จะบอกว่าตัวเล็กก็คงมันดูจะไม่ใช่นะครับสำหรับตัวผม เพราะผมจะพูดตัวเล็ก ตอนนี้หน้าแขนผมมัน ตรงอกอะไรมันฟูแล้วไงครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนเคยตัวเล็กนะครับ คนตัวเล็กมาก่อน เป็นคนที่ พลังงานและก็แรงเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงคือเรื่องการยกน้ำหนักนะครับ อยู่ตัวเล็กแต่ผมยกน้ำหนักก็คือ ผมเล่น คือเล่นชอบเล่นหนักครับแต่ไม่ได้แนะนำนะครับผมสำหรับความชอบผมเนี่ยคือผมเล่นไปเบาไปหนักยืดก่อนแล้วนะครับแล้วก็โฟกัสสำคัญคือโฟกัสให้เต็ม ให้เป๊ะนะครับเกือบจะหลุดก็ต้องคุมให้มันอยู่นะครับใช้ ประสาทสัมผัสให้มันดี ส่งกับอวัยวะที่เราเล่นตรงนั้น นะ <coughs> ครับ นั่นแหละครับ 17.5 เสร็จผมจะได้ประมาณ 3-4 ทีและผมก็วกกลับไป 15 แล้วก็ปั๊มไปอีก 17 นะครับเป็นการเหมือน drop set ไปด้วยนะครับแล้วก็มาไล่ 12.5 นะครับ แล้วก็จะเล่นท่า hammer นะครับ hammer นะครับ นี่เลย <coughs> นะครับเนี่ย นะครับ เป็นท่าเหมือนตีค้อนนะครับนะครับเนี่ยผมก็จะจับมือนี้เลยตอนนี้ปกติเราเล่นอย่างนี้ฮะนะครับ แล้วเราก็ยังอยู่ อันนี้ต่อยังไม่ได้ไปถึงไหนครับยังอยู่หลังแขนนะครับอันนี้คือ triceps นะครับไตหลังแขนผมก็จะเล่นเป็น มีเครื่องหน่อยนะครับผมชอบเล่นเครื่องไอ้ที่มันเป็นใส่ แล้วก็จับแล้วก็ตีนะครับเอาแขนตีออกไปตีออกไปผมก็เล่นไปนะครับประมาณ 4-5 เซตนะครับจะไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับประมาณ12 12 12นะครับ12เริ่มตึงแล้วครับเพราะหลังแขนมันจะไม่ค่อยแรงอะไรมากมายครับมันคือมันก็หนักแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ จะไปเล่นท่าด้านข้างนะครับให้มันโดนตรงเปลือกหมาก็จะเล่นตรงเชือกแล้วก็มีเปล่าๆดึงสายสลิงปุ๊บดึงมาเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับข้างๆนะครับ ไล่ลงมา ก็จะเป็น อกนะครับเนี่ยอกแต่ต้องบอกว่าอกนะครับเป็นอะไรที่ขึ้นผมรู้สึกว่าผมก็เพิ่งเล่นนะครับปีนึงอ่ะมันก็ฟูนะครับแต่ มันค่อนข้างที่จะเล่น กว่ามันจะมานะครับมันจะมามันยากหน่อยแต่สำคัญคือ อย่าย่อท้ออย่าย่อท้อนะครับท่องไว้เลยอย่าย่อท้อดูกระจกอย่าเพิ่งไปดูกระจกมากครับมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคือตอนนี้ผมเล่นมาปีหนึ่งนะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากๆแล้วเพราะผมอะเล่นนะคือน้ำหนักผมเนี่ย ผมไม่ได้เล่น15โล20โลนะครับผมเล่นคือผม under สุดๆเลยนะครับโอ้ย over สูงๆสุด ก็คือ30โลนะครับ30กิโล นะครับเป็นดัมเบลข้างหนึ่งโอ้โหก็หนักตึ้งแล้วนะครับรวมเป็น2ข้างก็30 30เป็น60กิโล ปาดไปแค่9กิโลเท่าน้ำหนักผมแล้วน้ำหนักตัวนะครับผมก็เล่นข้างละ30โลนะครับมันจะผมรู้สึกว่าการยืดนะครับแล้วเราก็ล็อกสะบักใช่ป่ะเล่นตรงเบาะ แล้วก็เล่นเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มือองศามือนะครับ drop มาหน่อยนะครับจะไปเล่นตรงนี้โอกาสบาดเจ็บสูงนะครับก็เล่นมา แล้วก็ เหมือนเป็นการไอ้นี่ครับดึงเข้าไปแล้วอย่ามือเอาแขนอย่างนี้ครับเอาให้มันเหมือนเนี่ยเหมือนตั้งไป แล้วก็ เนี่ยมาที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลยองศาอยู่ที่เดิมเลย นะครับ อยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ ไปเล่นท่าที่เป็นเครื่องหน่อยนะครับที่จะใส่เป็นดัมเบลตุ้มตุ้มใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนั้นผมจะเล่นประมาณ50โลนะครับรวมๆฮะ รวมๆใช่ป่าวะ เอ้ยไม่พูดผิด ไม่ใช่ข้างละประมาณ45โลนะครับ45ถึง40โลอันนั้นจะเล่นได้มากหน่อยมันเหมือนรู้สึกว่ามันไม่เหมือนดัมเบลนะครับอันดัมเบลมันคือมันรู้สึกว่าแรง มันลงเต็มที่เลยอะคือมันเล่นยากนะครับแต่เล่นต้องเล่นได้ ผมพอเล่นได้อยู่เพราะผมเล่นมานานละนะครับก็คุมให้มันได้ แต่ถ้าเรามีเครื่องนะครับมันจะคุมแล้วมันจะมีแบบเหมือนไอเรานอนแล้วก็เราแค่เล่นนะให้มันขนาดนั้นอัดเข้าไปอะมันรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามัน feel มันโอ้โหแม่งมันมีคนมา save อะอะไรปะแต่มาทั้งที่มันหนักแหละแต่การแตกต่างของดัมเบลมันแตกต่างกว่าดัมเบลรู้สึกว่า น้ำหนักแรงถ่วงมันอะมันถ้าเราคุมไม่ดีนะครับโอ้โหเราต้องล็อกไว้ดีๆโอกาส กล้ามเนื้อฉีกก็มีสูงนะเพราะเราเล่นหนักนะถ้าเราไปเล่นผิดองศาแล้วจับไม่ดีแกรก กล้ามเนื้อฉีกนะ คือผมเล่นผมจะเซตประมาณแล้วผมก็ล็อก หน้าท้องเก่งไว้เลยครับล็อกไว้ให้มันตามท่าเป๊ะๆเลยล็อกสะบัก2ลูกสะบักอยู่ตรงเบาะนะครับตรงขอบเบาะแล้วเราก็เล่นไปล็อกให้เต็มที่แล้วก็ ยืด แต่การเล่นหนักผมไม่ได้ยืดสุดเพราะมัน โหไม่ไหวนะครับเล่นก็พอประมาณแบบนะครับแต่ถ้าน้ำหนักเบาหน่อยสัก22โล25อันนี้พอยังเล่นลงได้30นี่แม่งรู้สึกแบบ มันต้องใช้แรงเยอะมากนะครับ <coughs> นั่นแหละครับก็ประมาณนี้เล่นอกนะครับแล้วก็มาถ้าเล่นอะไรอ่ะ fly นะครับ fly ถ้าเล่น fly ก็เล่นอกล่างให้มันตัดนะครับแล้วก็จะมีการเล่นแต่ dip ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น dip เลยนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปเล่น dip มันก็โดนเหมือนกันนะครับช่วงนี้ติดเรื่องเล่น ตรงบาร์เปล่าแล้วก็ใส่ดัมเบลนะครับไอ้เล่นท่า อกล่างตัดหน่อยนะครับตรงปลายนมนะครับ ก็เลยติดหน่อยไม่ค่อยได้เล่น dip พอ dip มันก็ค่อนข้างที่จะหนักตัวเราแม่ง69โลก็โอ้หนักนะครับลงสุดนะครับ นะครับ แล้วก็ วันนี้ขอพูดให้จบนะครับเรื่องการเล่นกล้ามต่ออ่ะไปต่อผมนึกอยู่ อ่ะเล่นอกเสร็จ <coughs> มาไล่ต่อ ไหล่ผมนะครับ ก็จะเล่นไหล่หน้าไหล่ข้างไหล่หลัง ไหล่หน้าผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับจับนี้ตีขึ้นไป แล้วก็อย่างนี้นะครับ เหมือนเล่นท่าอาโนครับ แล้วก็ไหล่หลังผมก็จะนอน ปรับเบาะนะครับประมาณ75องศามั้ง เฉียงๆหน่อยนะครับแล้วก็ตีออกไปตีออกไปนะครับ นี่คือไหล่หลังนะครับขอลดรัดหน่อยนะครับมันเวลาค่อนข้างที่จะนานละ แล้วก็ ไหล่ข้างนะครับนี่ผมก็จะเล่นเป็นท่าเขาเรียกว่าอะไรกระหังกระพือปีกเนี่ยผมชอบเรียกท่าเนี้ยกระหังกระพือปีกนะครับเนี่ยกดบ่านะครับกดบ่าไว้เพื่อจะได้ไม่โดนสะพานคอจะได้ไม่ต้องเอามันมาช่วยนะครับ กดสะพานคอกดบ่าไว้แล้วก็ อย่างเงี้ยปึ๊บนะครับแล้วเราก็เล่นท่าตีออกข้างนะครับนะครับนี่คือ ท่า basic ทั่วไป <coughs> นะครับ ท่า basic ทั่วไปแต่ส่วนมากผมจะเล่นท่าที่ผมรู้สึกว่าโดนไหล่ข้างมากๆนะผมจะเล่นท่าไอ้กระหังกระพือปีกที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอย่างเงี้ย เนี่ย ลงแล้วก็ค้างไว้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันซีซาร์มากเลย เราเล่นท่าตีข้างออกก่อนแล้วเราก็ไปย้ำไอ้ท่ากระหังกระพือปีกนะรู้สึกว่ามันแสบแสบจี๊ดจ๊าดหัวไหล่มากแล้วผมก็ชอบมากเลยจี๊ดจ๊าด นะครับแล้วจะบอกอีกทางหนึ่งไอ้ไหล่หน้านะ ไหล่หน้าจี๊ดจ๊าดกว่าไหล่หน้านี่ไม่ควรซีซาร์มากเพราะเราต้องตีอะและห้ามเหวี่ยงนะต้องตีล็อกกดบ่ากดบ่าไว้แต่ต้องตีขึ้นโอ้โห ไหล่หน้าเนี่ยผมบอกเลยนะ เล่นช่วงหลังๆเนี่ยแม่งเริ่มท้อแล้วนะครับแต่เราก็ต้องฮึดหายใจเข้าลึก แล้วก็ไปต่อนะครับ นี่แหละครับ ไหล่ผมพูดถึงเรื่องไหล่หน้าปุ๊บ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 นะครับแล้วก็มาตรง forearm ผมก็เล่นท่าบิดบิดไปนะครับดัมเบลบิดบิดหมุนไปแล้วก็เล่นข้อบ้างนะครับ ส่วนหน้าท้องนะครับไล่ลงมาแล้วเหลือหน้าท้องหน้าท้องนะครับผมก็เล่นเป็นท่าตกไปปกติเป็นท่าคันนะครับท่าคันนะครับ คันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาปีกหลังนะครับผมเล่นท่าปีกเล่นหลังก็ดึงงี้นะครับแล้วก็ชอบดึงงี้นะครับ ให้มันกว้างก็ทั่วไปที่เพื่อนๆรู้จักกันนะครับผมก็เล่นไปประมาณ 4 5นะครับเล่นไป5เซตนะครับแล้วก็จับคว่ำมืออีกประมาณ4เซตนะครับ แล้วก็ ไปกันต่อที่ไอ้ท่านั่ง และก็ดึงนะครับก็ยังเล่นหลังนะยังอยู่หลังดึงมาตรงใต้สะดือนะครับตรงสะดือปุ๊บท่าต่อนะก็ประมาณอีก4เซต แล้วก็ ย้ำไปอีกเป็นท่า ที่ใช้ตัวจับนะครับเหมือนที่เราเล่นเล่นอกอะครับดึงครับเพราะเมื่อกี้เราเล่นไอ้ท่าสะดือเนี่ยมันจะเป็นตัวจับเหล็กใช่ไหมสองข้างดึงปุ๊บปุ๊บใช่ไหม อันนี้เราจะดึงเป็นการจับฟิลด้วยนะครับแล้วก็ยืดสุดนะครับแล้วเราก็ดึงนะครับเอาศอกแทงเข้าไปใกล้ระยะตรงปีกให้มากที่สุดแล้วเราก็ปล่อยคว้างคว้างให้มันยืดไปนะครับปล่อย แล้วก็ อกรับเกร็งหน้าท้องหลังให้มันแบบ ตลอดเวลานะครับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามันจะโดนนะครับอย่าไปปล่อยแบบเล่นไม่โดนแน่นอนครับไม่โดน <coughs> นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นท่า Chin up นะครับแล้วก็เรื่องดึงข้อเรื่องเล่นท่าปีกด้วยนะครับดึงข้อปีกมานะครับเพราะตรงนี้มันจะทำให้ body เราเนี่ยไหล่เราด้วยมันจะได้ ผลพลอยได้คือไหล่ด้วยนะครับมันจะดูสง่าและมันจะดูกระจายแยกนะครับต้องเล่นบ่อยๆเนี่ยครับ ปกติอะถ้าเมื่อก่อนผมจะเล่นเป็นไหล่ผมจะงุ้มนะครับปกติมันจะไหล่งุ้มเพราะไม่ค่อยได้เล่นแต่ถ้าเรา เล่นดึงข้อบ่อยๆนะครับมันเหมือนดึงไปเรื่อยนะครับมันทำให้ไหล่นะครับมันอยู่ อกผายไหล่ผึ่งครับมันจะดูตัวตรงนะครับแล้วมันก็อยู่เงี้ยแล้วไหล่แล้วยิ่งเราเล่นนะครับมันจะแยกออกแยกออกมันอยู่เงี้ยมันทำให้ดูใหญ่ขึ้นดูกว้าง body ดูกว้างรับกับปีกเราเมื่อปีกเรากว้างเหมือนงูคอบบ้านะครับงูเห่างูคอบบ้า นะครับ แล้วก็หลักๆผมจะชอบเล่นประมาณช่วงบนแล้วก็ ถ้าช่วงล่างอ่ะก็เล่นขาก็ เป็นดัมเบลนะครับลูกตุ้มหนักๆเอามาใส่ตรงน่องนะครับแล้วก็ ขาเราอย่างเงี้ย ขาเราอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ไปนะครับยกอ่ะใช้อีตัวสดยกไปนะครับแล้วก็เอา เพจมาวางไว้หน่อยให้มันสูงหน่อยนะครับเล่นหน้าขาหน้าน่องนะครับแล้วก็ เล่นตรงน่องนะครับตรง hamstring นะครับแล้วก็เล่นท่าทั่วไปเตะเตะคลิกไปเตะออกไปเตะออกไป ค้างเตะออกไปช้าๆนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับคือสิ่งที่ผมเล่นไป นะครับแต่สะพานคอผมไม่ได้เล่นนะครับสะพานคอผมไม่ได้เล่นนะครับ <coughs> นี่ ผมไม่ชอบเล่นนะครับผมก็จะชอบเล่นช่วง ด้านนี้ครับ นี้เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ เพราะผมค่อนข้างที่จะเจริญอาหารนะครับไขมัน body fat นะครับผมยังค่อนข้างที่จะมากนะครับเลยยังไม่เห็นอันนี้คือก็ชัดนะแต่ ถ้าผมลด body fat เนี่ยคือเพื่อนๆจะเห็นตรงไอเนี่ยอีตรงฟันฉลามเนี่ยตรงข้างๆแทบๆท้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะผมก็เล่นมาเยอะนะครับแต่ผมยังคุมการกินไม่ได้ครับผมอยากกินเยอะๆนะครับเพราะผมอยากให้ตัวใหญ่แล้วค่อยไปลดไปลีน นี่นะครับนี่คือช่วงปีก นะครับ แล้วก็ช่วงหน้าแขนนี่นะครับนี่ด้านหน้าแขนเขาชอบเล่นหน้าแขน หลังแขนนะครับแล้ว forearm นี่ forearm ก็มานะครับนี่ นะครับนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงช่องทางแอปแดงนะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ถามอะไรกันได้เลยนะครับในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับฝากจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะมันจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่แหละครับเป็นการดูแลหุ่นของผมนะครับแล้วก็การกินอาหารเนี่ยผมอาจจะกินอาหารตามใจปากหน่อยนะครับ แต่ยังไงผมก็จะไม่ละทิ้งเรื่องผักนะครับ ผักเนี่ยผมจะไม่ทิ้งเลย จะต้องกินนะครับ และก็ข้าวก๋วยเตี๋ยวนะครับอย่างผมเพิ่งลงคลิปเสร็จเนี่ย ผมกินไป2ชามเป็นพิเศษนะครับข้าวมันไก่พิเศษนะครับโหข้าวตึบหนังไก่เนื้อไก่นี่เต็มมากเลยน้ำจิ้มราดไป กระเทียมพริกแล้วก็บะหมี่ต้มยำอีกโอ้โหเกี๊ยวกับบะหมี่กับแป้งอีกนะครับหมูแดง นะครับแล้วก็กินน้ำอิชิตันไปนะครับโห คือ กินนะครับ ผมก็ว่าเนี่ยแค่นี้ก็จะจุกอยู่แล้วนะครับแต่ยังว่าคือการเล่นการดูแลหุ่นเราเล่นเนี่ยเราเล่นหนักแล้วการเติมอาหารเนี่ยสารอาหารเนี่ยมันก็ต้องเพียงพอเพราะถ้าเล่นไม่เพียงพอเนี่ยผมรู้สึกว่า แม่งมันเหมือนอะไรขาดๆเกินๆอะขาดๆหายไปอะมันไม่ balance กันอะ ฉะนั้นการกิน การเล่นอะเล่นแล้วถึงเล่นให้ถึงเลยเล่นแม่งให้ฉีกให้กล้ามเนื้อฉีกพอกล้ามเนื้อฉีกเนี่ยมันฉีกประมาณ ถ้าผมให้เพื่อนๆจินตนาการดูนะกล้ามเนื้อเราฉีกเนี่ยมันอาจจะฉีกนิดนิดนิดหน่อยนิดนิดนิดหน่อยแล้วเราก็ไปกินเนี่ยมันเหมือนจะพอกไปอะเติมอะอย่างเช่น ใช้โปรตีนดึงนู่นดึงนี่อะไรครับน้ำตาลใจอินซูลินน้ำตาล โซเดียมมันต้องใช้หมดนะครับทุกอย่างอะเราอย่าไปกลัวที่ โซเดียมที่เขาว่ากันนะครับก็กินได้แต่กินในปริมาณที่ ประมาณสายกลางนะครับสายกลางก็คือกินประมาณไม่มากเกินไม่น้อยไปนะครับ <coughs> นี่แหละครับ สำคัญสุดนะครับพวกนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยคือ เป็นปัจจัยองค์ประกอบหลักๆเลยที่เล่นแล้วมันทำให้กล้ามเนี่ยเห็นผลจริงๆถ้าเราเล่นไม่ถึง แต่กินมากนะครับก็อ้วน นะครับ แต่จริงๆเล่นให้ถึงเล่นให้โดนโฟกัสให้ได้และการกินให้เต็มที่นอนให้เพียงพอ นอนให้เพียงพอนะครับเพราะถ้าเรานอนไม่เพียงพอนะครับประสิทธิภาพการเล่นเรานะครับแล้วก็การเดินกล้ามเนื้อเราเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะร่างกายเนี่ย เมื่อเราอ่ะจะนอนเนี่ยครับ ข้างในมันไม่ได้ดับนะครับ สมองอาจจะดับมันไม่ได้คิดอะไรละเรานอนไปนะครับ แต่ภายในเราเนี่ยถ้าสมมุติภายในเรา ทุกอย่างนะมันกำลังซ่อมแซมตัวมันเองนะครับอย่างเราเล่นกล้ามเนี่ยมันก็เกิดการทำลายกล้ามเนื้อฉีกคงฉีกขาดมันก็ไปซ่อมแซมไอ้สิ่งที่เรากินมามันก็ดึงไปดึงไปดูดไปดูดไปดึงไปดึงไป นะครับ ทุกอย่างแต่ถ้าเรานอนไม่เพียงพอเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเพื่อนๆพอเห็นภาพได้ปะ ดังนั้นน่ะเราก็ต้องนอนให้เพียงพอเพราะถ้าเราเล่นหนักเกินนะเราเล่นหนักกินนะแล้วเรามาเสียตรงเนี้ยเรามาตายตอนจบอะเราไม่นอนนะใช่ปะ แย่เลย <coughs> นะครับ ก็ วันนี้โฟม64นะครับก็มาอัปเดตเรื่องหุ่นนะครับตอนนี้เล่นประมาณเข้า1เดือนได้1ปีแล้วนะครับก็ใครอยากจะเทรนออนไลน์นะครับสั่งสินค้าอะไรก็ ทักมาได้เม้นมาได้นะครับผมก็แฟนเพจผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม วันนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามานั่งฟังกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครที่อยากกำลังเล่นกล้ามนะครับเข้ามาทักถามกันได้นะครับเพราะผมเนี่ย ก็เล่นนะครับมาเรื่อยๆนะครับก็ไม่รู้อะไรก็ถามกันได้นะครับปรึกษากันได้ถามกันได้เลยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เล่นกล้ามด้วยนะครับเพราะวันนี้เราพูดถึงเรื่องกล้าม นะครับการสร้างกล้ามการกินการนอน นะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเลยใจด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย